เมื่อคืนนางเอกเผลอนอนกับคนที่เธอเกลียดที่สุด แล้ววันนี้เธอต้องเป็นเลขาของพี่คนนั้นบอกเลยว่าบังเอิญอ่ะไม่มีอยู่จริง เรื่องราวของลูน่าหญิงสาวที่แสนโชคร้ายในรอบหนึ่งปีลูน่าตกงานซ้ำซากอยู่แบบนั้นแถมมันยังพาเธอไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนจากที่คิดว่าจะได้เจอความรักที่ดีกลับกลายเป็นรักสามคนที่ทั้งหวานและก็เจ็บปวดสุดท้ายความรักนั้นก็พังทลายลงหลังจากที่พยายามรวบรวมชิ้นส่วนของหัวใจกลับคืนลูน่าก็ได้งานใหม่เพราะว่าโชคชะตากับเล่นตลกเพราะว่าเธอได้มาเจอกับเอมี่ผู้หญิงที่เธอเคยตกหลุมรักคนคนเดียวกันย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ในคืนหนึ่งที่บาร์ลูน่าดื่มหนักจนแทบจำอะไรไม่ได้เลยมีใครบางคนมาช่วยเธอเอาไว้ภาพอ่ะอาจจะเบลอแต่กลิ่นน้ำหอมจางๆอ่ะมันคุ้นเคยมากๆเพราะมันทำให้เธอคิดถึงผู้หญิงใจร้ายคนนั้นแหละเช้าวันต่อมาลูน่าตื่นขึ้นมาในสภาพที่ดูไม่จืดเลยพอสติกลับมาเธอก็พบว่าเมื่อคืนเธอเผลอดันมีไปแล้วกับพี่เอมี่ ใช่ คนที่เธอเกลียดที่สุด เธอรีบหนีออกมาแล้วก็ตั้งใจว่าจะพยายามลืมเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด แต่พรหมลิขิตหรือเวรกรรมก็ไม่รู้ งานที่เธอสมัครไว้กลายเป็นตำแหน่งเลขาของพี่เอมี่ ลูน่าตัดสินใจแล้วว่ารอบเนี้ยเธอจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ถ้าจะร้ายอ่ะก็จะร้ายกลับเหมือนกัน แต่เอ๊ะพี่เอมี่คนเดิมที่เคยเย็นชา ทำไมตอนนี้กลับกลายเป็นโบ้ตามตื้ออย่างกับลูกหมาเลยอะเป็นเรื่องที่ทนอารมณ์มาเต็มมากๆตั้งแต่ตอนแรกโคตรสนุกแซ่บลืมอีกต่างหากกับเรื่องกัลยาล่อจันทร์ตอนนี้พรีเล่มอยู่ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ สี่ร้อยสามสิบ ส่วน standee พวกเนี้ยหลังจากนี้ซื้อเพิ่มได้ด้วยนะ